Eng Channel สวัสดีค่ะ Mate The Series เมื่อเอยและเกณฑ์รู้สึกโล่งใจ พอแม่ของเกณฑ์เปิดทางให้กับทั้งคู่ได้คบกันอย่างสบายใจ เกณฑ์และเอยจึงขึ้นไปบนดาดฟ้าของคอนโด เพื่อบอกกับเอยว่าเกณฑ์คิดกับเอยมากกว่าเพื่อนแล้ว และเอยคือคนที่ perfect ที่สุดสำหรับเกณฑ์ จากนั้นเกณฑ์ก็แสดงความรักต่อเอยด้วยการจูบกันอย่างหวานซึ้งอยู่นานสองนาน และกอดกันอย่างมีความสุขที่สุด ไม่นาน ครูสาลี่ก็เข้ามาที่กรุงเทพ เพื่อตามหาสามีที่หายไป เกณฑ์ที่เห็นท่าไม่ดี จึงนัดเจอกับครูสาลี่ โดยที่ไม่บอกเอย ครูสาลี่ไม่ได้สนใจเอยสักนิด ถามถึงแต่สามีที่หายตัวไปกับเกณฑ์ว่า สามีมาหาเอยหรือไม่ จนทำให้เกณฑ์โมโหมาก ที่ครูสาลี่เห็นสามีดีกว่าลูก ครูสาลี่ที่ได้ฟังก็คิดว่า เกณฑ์ลามปาม เป็นแค่เด็กมาพูดจาแบบนี้กับผู้ใหญ่ได้ยังไง เกณฑ์จึงบอกให้ครูสาลี่เข้าใจว่า เอยคือคนที่ถูกกระทำ ทำไมครูถึงไม่เข้าข้างลูก ครูคิดจริงๆเหรอว่า เอยอ่อยพ่อเลี้ยงน่ะ ครูสาลี่ที่ได้ฟังก็บอกว่า นี่มันเรื่องในครอบครัว ครูสาลี่ลุกขึ้นมาพูดจากับเกณฑ์อย่างเกรี้ยวกราด พอทนคุยกับเด็กเมื่อวานซืนไม่ไหวแล้ว ครูสาลี่จึงขอตัวกลับ แล้วบอกด้วยว่าครูจะจัดการตามหาสามีของครูเอง เกณฑ์เก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียว โดยที่ไม่บอกใครเลยว่าได้เจอกับครูสาลี่ เกณฑ์ทุกข์ใจมาก เพราะรู้ดีว่าการหายตัวไปของพ่อเลี้ยงของเอย เกณฑ์รับรู้ทุกอย่าง เพราะเป็นคนสั่งให้น้าสมคิด จัดการกับพ่อเลี้ยงของเอยเอง และน้าสมคิดก็จัดการอย่างรุนแรงเกินไปหน่อย จนทำให้พ่อเลี้ยงนั้นตายจากโลกนี้ไปแล้ว ต่อมาเมื่อเอยและเกณฑ์เปิดดูทีวี ก็มีข่าวขึ้นมาว่า พบศพชายคนหนึ่งอยู่แถวบริเวณโรงแรม ซึ่งตำรวจได้นำศพมาให้ญาติพิสูจน์ ซึ่งญาติของชายนิรนามคนนั้น ก็คือครูสาลี่ เกณฑ์ที่ได้เห็นข่าวนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนเอยกลับดีใจมาก เพราะรู้ทันทีเลยว่า ชายนิรนามคนนั้นที่ตายไป ก็คือพ่อเลี้ยงโรคจิตของเธอนั่นเอง ผิดกับเกณฑ์ที่รู้ทันทีเลยว่า เมื่อข่าวนี้ออกมา ชีวิตวัยรุ่นของเกณฑ์กำลังจะหายไปเสียแล้ว ไม่นานน้าสมคิดก็โทรเข้ามาหาเกณฑ์ เพื่อเรียกให้เกณฑ์เข้ามาที่บ้านโดยด่วน เกณฑ์รีบรับคำทันทีว่า เดี๋ยวเกณฑ์จะเข้าไปค่ะ เมื่อมาถึงที่บ้าน เกณฑ์ก็เห็นว่าพ่อกำลังทำสีหน้าเคร่งเครียด พ่อจึงอยากให้เกณฑ์เล่าเรื่องของเอย และพ่อเลี้ยงของเอยออกมาทั้งหมด เกณฑ์จึงบอกว่า เกณฑ์สั่งให้น้าสมคิดไปจัดการกับพ่อเลี้ยงของเอิงเอย และพ่อเลี้ยงของเอยก็เสียชีวิตไปตามที่เป็นข่าวนั่นแหละค่ะ พ่อของเกณฑ์ที่ได้ฟังก็บอกกับเกณฑ์ว่า ให้เกณฑ์อยู่เฉยๆ เดี๋ยวเรื่องนี้พ่อจะหาทางช่วยเกณฑ์เอง พ่อของเกณฑ์หันไปกำชับกับสมคิดว่า อย่าให้เอาเรื่องไปโวยวายกับนักข่าว น้าสมคิดจึงบอกกับพ่อของเกณฑ์ไปว่าไม่ต้องกังวลไป ผมจะไปมอบตัวเองครับ แต่แล้วเรื่องมันกลับไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะนักข่าวก็พยายามขุดคุยประวัติครอบครัวของเกณฑ์จนได้รู้ว่าคดีการตายของพ่อเลี้ยงของเอยมีความเกี่ยวพันกับนักธุรกิจ วงการนำเข้าและส่งออกสินค้าระดับต้นๆของประเทศซึ่งก็คือพ่อของเกณฑ์และพ่อของเกณฑ์ยังมีเรื่องลามไปถึงธุรกิจสีเทาเรื่องอื่นอีกด้วยอย่างที่นักข่าวคนหนึ่งได้รายงานเอาไว้ จึงทำให้พ่อของเกณฑ์ไม่อาจจะช่วยเหลืออะไรเกณฑ์ได้ในตอนนี้ซึ่งก็ทำให้แม่ของเกณฑ์กัดกลุ้มใจเป็นอย่างมากรวมถึงดอกฝ้ายกับหมอมีนที่เห็นข่าวนั้นก็ต่างเห็นใจเกณฑ์ด้วย เกรซรู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้จึงเข้าไปต่อว่าเกณฑ์พี่สาวเรื่องที่เกณฑ์ทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนเดียวอย่างเอิงเอยจนทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อนแบบนี้ เกณฑ์จึงบอกกับเกรซไปว่าที่พี่ทำไปเพราะเอิงเอยเป็นผู้หญิงที่พี่รัก เกรซจึงบอกไปว่า ถ้าพี่รักผู้หญิงพี่ไปหาเอาข้างหน้าก็ได้ ทำไมต้องเป็นคนนี้ด้วย เกรซพยายามบอกว่าเอิงเอยเป็นผู้หญิงที่แปดเปื้อนที่พี่ควรจะเลิกกับเธอซะ เกณฑ์ที่ได้ฟังจึงเข้าไปตบหน้าเกรซอย่างแรงพร้อมกับด่าน้องชายตัวแสบไปว่าไอ้หน้าตัวเมีย และนี่ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาที่เกณฑ์ต้องมาทะเลาะกับน้องชายอย่างรุนแรงแต่อีกใจหนึ่งเกณฑ์ก็เป็นห่วงเอยว่าถ้าไม่มีเกณฑ์อยู่แล้วเกณฑ์กำลังคิดว่าไม่ช้าไม่นานเกณฑ์อาจจะต้องติดคุกแน่และเอยก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ เมื่อเกณฑ์กลับมาที่คอนโดเอยก็กำลังรอเกณฑ์อยู่ เกณฑ์เห็นเอยก็โผล่เข้าไปกอดเอยทันทีด้วยความหวาดกลัวจนเอยต้องถามเกณฑ์ว่าเกณฑ์เป็นอะไร เกณฑ์ทำทีหัวเราะและไม่ยอมตอบแต่เอยกลับรู้สึกว่าเกณฑ์ต้องเป็นอะไรแน่ๆเอยจึงมองเข้าไปในตาของเกณฑ์และจูงมือเกณฑ์เข้าไปในห้องนอนพร้อมกับผลักอกของเกณฑ์ให้ล้มลงไปที่เตียง เอยโน้มตัวลงไปถามเกณฑ์ว่าเกณฑ์บอกเอยสิว่าเกณฑ์เป็นอะไร แต่เกณฑ์ก็พูดเหมือนเดิมว่าไม่มีอะไรจริงๆเกณฑ์แค่อยากกอดเอยน่ะเอยที่ได้ฟังจึงก้มลงไปจูบเกณฑ์แล้วใช้มือไล่ไปตามเสื้อผ้าของเกณฑ์พร้อมกับพูดไปว่า เอยไม่รู้นะ ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เอยอยู่ข้างเกณฑ์เสมอนะ เดี๋ยวคืนนี้เอยจะช่วยให้เกณฑ์ผ่อนคลายเอง เกณฑ์ที่เห็นว่าเอยกำลังมอบความรักให้เกณฑ์มากขนาดนี้เกณฑ์จึงปฏิเสธไม่ลงยอมให้เอยกินเกณฑ์ได้ทุกอย่างอย่างที่เอยต้องการ ซึ่งมันก็ทำให้เกณฑ์ลืมความทุกข์ใจที่มีลงไปได้อย่างมาก วันต่อมา เกณฑ์ก็หลอกให้เอยไปเดทด้วยกัน เกณฑ์ก็พูดจาแปลกๆ เรื่องที่อยากให้เอยอยู่คนเดียวให้ได้ และพูดถึงการเลิกลาอีกด้วย แต่เอยกลับบอกว่าไม่มีทาง เอยไม่มีทางเลิกกับเกณฑ์ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังนั่งทานข้าวกันอยู่นั้น ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาทั้งคู่ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือครูสาลี่ ในใจของเกณฑ์ เกณฑ์ต้องการให้เอยคืนดีกับครูสาลี่ เพราะหากไม่มีเกณฑ์แล้ว เอยก็ยังมีครูสาลี่อยู่ด้วย แต่เอยกลับบอกว่า เอยไม่อยากคุยกับผู้หญิงคนนี้ เกณฑ์ที่เห็นดังนั้น ก็พยายามคะยั้นคะยอให้เอยคุยกับแม่หน่อยสิ ครูสาลี่คิดถึงเอยนะ เอยที่ได้ฟังก็พูดไปว่า แม่น่ะเหรอ จะคิดถึงเอย ที่มากรุงเทพเนี่ย ก็เพื่อมาตามหาผัวที่ถูกฆ่าไป ไม่ใช่หรือไง เกณฑ์ยังคงพยายามให้สองแม่ลูกคุยกันดีๆ จนครูสาลี่ได้รู้ว่า จริงๆแล้ว เอยไม่ได้เป็นคนอ่อยพ่อเลี้ยง แต่เป็นพ่อเลี้ยงที่ใช้รูปและคลิปมาบังคับให้เอยยอมมีอะไรกับพ่อเลี้ยงต่างหากล่ะ ครูสาลี่ที่รู้ดังนั้นก็อึ้งไปเลย น้ำตาคลอเบ้า เพิ่งจะมารู้ว่าสามีเป็นคนไม่ดี ก็ตอนที่ตายไปแล้ว ครูสาลี่พยายามจะเดินไปหาเอย แต่เอยกลับยังมีท่าทีปฏิเสธครูสาลี่เหมือนเดิม เพราะจริงๆแล้ว ครูสาลี่ไม่ใช่แม่แท้ๆของเอิงเอย ครูสาลี่แค่เก็บเอิงเอยมาเลี้ยงเท่านั้น เกณฑ์ที่เห็นดังนั้นจึงสงสารเอิงเอยเป็นอย่างมาก และพาเอยกลับบ้าน ซึ่งแผนที่วางเอาไว้ที่จะให้เอยได้อยู่กับแม่ คงจะเป็นไปไม่ได้ซะแล้ว แต่ยังไงเกณฑ์ก็ต้องไปจากเอยอยู่ดี ไม่นาน ครอบครัวของเกณฑ์ก็หนีไปอยู่ที่เมืองนอก เพื่อกบดานให้เรื่องมันเงียบไปก่อน ส่วนเกณฑ์ก็มาพูดกับเอยว่า เกณฑ์จะต้องหนีไปอยู่กับครอบครัวด้วยเหมือนกัน เอยพยายามขอร้องให้เกณฑ์อย่าไป เอยบอกกับเกณฑ์ว่า ถ้าเป็นเรื่องเงิน เมื่อพ่อเกณฑ์ไม่อยู่แล้ว เกณฑ์อาจจะไม่มีเงินใช้ เอยจะเลี้ยงเกณฑ์เอง เอยจะเขียนนิยาย แล้วเลี้ยงเกณฑ์เอง เกณฑ์ที่ได้ฟังก็รับปากเอยไปอย่างสูงๆว่า เกณฑ์จะไม่ไปกับพ่อก็ได้ เอยที่ได้ฟังก็มีสีหน้าสดใสขึ้นมาทันที และเอื้อมมือไปหยิกแก้มของเกณฑ์อย่างเอ็นดู เกณฑ์บอกกับเอยต่อว่า ต่อให้เกณฑ์ไม่ไปกับพ่อ ยังไงเกณฑ์ก็อยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ดี เอยที่ได้ยินแบบนี้ ก็คิดว่าจะหาที่อยู่ใหม่ให้กับเกณฑ์ เพื่อที่เราสองคนจะหนีตามกันไปอยู่ด้วยกันที่นั่น โดยที่เอยก็หวังแค่ว่าจะได้อยู่กับเกณฑ์อย่างมีความสุขตลอดไป และไม่ต้องแต่งงานกันก็ได้ แค่เกณฑ์ได้อยู่กับเอยก็มีความสุขแล้ว เพราะเกณฑ์เป็นเหมือนดั่งวิตามินใจของเอย เมื่อเกณฑ์ที่ได้ฟังจึงบอกรักเอยอีกครั้ง และคิดว่าจะลองดูสักตั้ง คนอื่นเขายังอยู่กันได้เลย พอคิดได้อย่างนั้นแล้ว เกณฑ์ก็ลุกขึ้นมาเตรียมการ เพื่อจะหาทางหนีไปอยู่ด้วยกันสองคนอย่างมีความสุข แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ